สมมุติว่า เออ เราคบผู้ชายอยู่คนหนึ่งเนี่ยเป็นแฟนกันนะคะ แล้วพอคบไปเป็นเวลานานๆเนี่ยเรารู้สึกเบื่อแต่ว่าเราไม่กล้าบอกเขาอะคะ เราควรจะทำยังไงคะควรจะบอกเลิกไปเลยหรือว่ารอเวลาไปก่อนสักระยะหนึ่ง
เบื่อเพราะอะไรครับ
ก็บางทีอาจจะเป็นนิสัยของเขาบ้างในบางสิ่งที่เขาอาจจะ ยังไม่แสดงในตอนแรกแต่เพิ่งมาแสดงให้เห็นในตอนหลังค่ะ
ครับงั้นอยากจะถามน้องต่อว่าไอ้นิสัยที่เราเบื่อเนี่ยเราคิดว่าเขาจะแก้ไขได้ไหม
คือบางทีก็คิดว่าน่าจะได้แต่พอลองให้เขาทำมันเหมือนกับว่าไม่ได้อะค่ะ
เนี่ยนะครับอันนี้เป็นน้องที่น้องเขาถามนี่เป็นคำถามที่ดีนะครับน้องๆควรจะต้องฟังทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยบางทีเมื่อแรกเราคบกันใหม่ๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่ามันไปด้วยกันได้คบไปสักระยะหนึ่งมันจะเกิดนิสัยที่น่าเบื่อขึ้น นะครับและนิสัยที่น่าเบื่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่แสดงออกเลยตอนที่เป็นแฟนกันไปแสดงออกตอนแต่งงานแล้วก็มีนะครับเพราะฉะนั้นหลักการในการที่เราจะคบเพื่อนต่างเพศหรืออะไรหลายๆเนี่ยมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างซึ่งเราไม่พอใจ
โอ้รักหวานชื่น
แต่เราจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องว่าเราพอจะปรับกันได้ไหมเพื่อที่จะพบกันครึ่งทางอันนี้เป็นหลักการในการที่เราจะมีชีวิตต่อในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าเราทนไม่ไหวจริงๆเราต้องบอกเขาเหมือนกันเราต้องบอกนิสัยแบบนี้เธอเปลี่ยนได้ไหมถ้าเขาบอกเปลี่ยนไม่ได้เราอาจจะบอกว่านิสัยแบบนี้เราอาจจะรับไม่ได้นะ ถ้าเกิดเรารับไม่ได้ดูซิว่าเขาจะว่าอย่างไรถ้าบอกเขาก็เปลี่ยนไม่ได้เราก็บอกเรารับไม่ได้ถ้างั้นเราอาจจะต้องเป็นเพื่อนกันเฉยๆคบกันลึกซึ้งกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหา
อืม ครับ
นะครับคือคงไม่ต้องบอกแบบกระทันหันหรอกอันนั้นมันก็เกินไปหน่อยแต่ต้องค่อยๆบอกให้เขารู้ทีละนิดทีละนิดว่าไอ้ที่เราไม่ชอบเขาเนี่ยเป็นเพราะนิสัยอันนี้ถ้าเขาปรับปรุงซะเราก็จะชอบเราก็จะไม่เบื่อ
ครับทีนี้ถ้าเบื่อส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงมักจะเบื่อเพราะว่าผู้ชายมักจะเปลี่ยนใช่ไหมครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยจะเบื่อผู้ชายหลายอย่างอันที่หนึ่งก็ปกติก็เคยเสมอต้นเสมอปลายก็ไม่เสมอต้นเสมอปลายแล้ว
อืม
ไอ้ที่เคย ดูแลก็ไม่ค่อยจะดูแลเอาใจใส่แล้ว
ครับ
นะครับหรือบางทีมีนิสัยที่บางคนผู้หญิงก็บอกนิสัยงี่เง่าอ่ะ คือคบกับเราแล้วก็ชอบไปคบคนโน้นคนนี้ไปเรื่อยเลยแล้วก็เอาเราไปพูดเสียหายหายหรือพูดอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ
อืม อืม ครับครับ